สวัสดีครับผมอยู่กับเกษตรอีสานนะครับผมกับตั้มทีวี Channel นะครับวันนี้วิถีพอเพียงนะครับพามาดูอ่า เกี่ยวกับการทำนานะครับผม อยู่กับตั้มทีวีนะครับวันนี้มาดูเกี่ยวกับการทำนาปรังนะครับผม ก็ พิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่บ้านฟ้าหวนครับตำบลไร่ขีนะครับอำเภอลืออำนาจนะครับผมก็คือ เป็นอ่าตรงนี้น่าจะเป็น หนองอ่างเก็บน้ำของอ่า บ้านฟ้าหวนนะครับผม วันนี้จะพามาดูเกี่ยวกับการทำนาปรังนะครับผมแล้วก็สูบน้ำนะครับใส่นานะครับผมข้าวกำลังสวยนะครับผม ก็ ก่อนไปดูนะครับผมก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมผมจะพาไป เยี่ยมชม ทุ่งนานะครับผมแล้วก็มาดูด้วยนะครับว่าเขามีวิธีการ บริหารจัดการนะครับการทำนาปรังแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะให้เหมาะกับการ กับฤดูกาลนะครับ เป็นหน้าแล้งเนาะช่วงนี้นะครับผมก็ต้องมีการสูบน้ำสูบอะไรนะครับผมก็ใช้รถอีแต๊กนะครับที่อยู่ข้างหลังผมเพราะว่าแถวนี้ไม่มีเขื่อนนะครับผมก็ใช้เป็นรถอีแต๊กสูบเอานะครับผมไปดูกันเลยครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปดูเลยครับผม ครับ ก็ตัว เครื่องสูบน้ำนะครับผม ตัวเครื่องสูบน้ำนะครับผมก็ใช้เป็นรถอีแต๊กนะครับผม ก็ประมาณเครื่องน่าจะประมาณเก้าแรงนะครับประมาณเก้าแรงกว่านะครับผมเก้าแรงครึ่งนะมั้งครับ ก็เป็นคูโบต้า อาร์ ที นะครับตัวเก่านะครับผม ก็ใช้ปั๊มสูบแบบหอยโข่งนะครับ ท่อตัวน้ำออกนี้จะอยู่ประมาณ สี่นะครับ ท่อสี่นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับผมเป็นท่อสี่นะครับท่อสี่นิ้วนะครับผม ไม่สี่ก็สามนะครับเดี๋ยวผมไปดูก่อนผมพาไปดูนะครับ สี่ก็สามนิ้วนะครับผม ไปดูกัน อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผม เป็น เป็นท่อสี่นิ้วนะครับผม ปั๊มสี่นิ้วเลยนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เป็นข้าวนาปรังนะครับผม ดูนะครับผม เขียวเลยนะครับผม นี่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 นะครับผม นี่นะครับผม ตรงนั้นเป็นทุ่งนานะครับ เป็นเถียงนานะครับผม ก็จะพากันมากิน กินข้าวอยู่ทุ่งนานะครับวันนี้ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็ยาวไปถึงท่อสี ท่อ พี วี ซี นู่นเลยนะ นู่นไกลๆนู่นนะครับ เลยต้นยูคาไปนะครับผม หลายไร่อยู่นะครับผม ดูแล้วน่าจะประมาณสิบกว่าไร่แล้วมั้งนะครับ ก็ จะเป็นยังไงแล้วค่อย ถามนะครับ เจ้าของนะครับว่า ใช้ยังไง ใช้แบบบริหารจัดการยังไงนะครับ อาณาเขตประมาณกี่ไร่นะครับ เดี๋ยวค่อยถามเจ้าของครับ ก็นี่นะครับผม อ่า บริเวณน้องตัวนี้นะครับ น้องลูกนี้นะครับ ผมก็จะมีรอบๆข้างนะครับ ก็จะมีสูบนะครับผม ก็จะมีสูบแบบนี้นะครับ อยู่รอบเลยนะครับผม สูบน้ำนะครับผม ตัวนี้เป็น อ่า น้องสาหลวงนะครับผม สา สาธารณะเนาะ ก็สูบใส่นาข้าวนะครับ ก็จะสูบใส่ทั้งหมดเลยนะครับผม แถวนี้นะ เดี๋ยวดูครับผม นู่น นู่นนะครับผม ตรงนั้นนะครับ ก็จะมีรถเครื่องสูบน้ำเหมือนกันนะครับ เดินท่อเหมือนกันเลยนะครับผม เหมือนกันนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นรถของเรานะครับผมที่มานะครับ ก็จะจอดแอบข้างได้สุดแค่นี้นะครับผม เพราะว่าเป็นมันจะแคบนิดหนึ่งนะครับผม ข้างหน้านู่นก็มีรถเครื่องสูบน้ำอยู่นะครับผม ก็คือรอบๆนี้ก็จะมีอยู่มัน หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ สามนะครับ สี่ สี่ ห้า ห้าแล้ว ครับ หก หกนะครับ ประมาณหก หก ตรงนั้นมีรถอีแท็กอยู่ เจ็ดนะครับผม เจ็ด แปด เก้า ที่เห็นอยู่ประมาณมีอยู่ประมาณเก้าลำนะครับ เก้าเครื่องนะครับผม มีอยู่ประมาณเก้าคันนะครับผมที่สูบน้ำนะครับ ขึ้นมา ระยะการสูบเนี่ยนะครับ ท่อ อ่า ท่อดูดน้ำนะครับผม เป็นท่อดูดน้ำนะครับ เป็นท่อสี่นิ้วนะครับ ยาวเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวดูเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ตอนนี้ประมาณสิบกว่าเมตรได้นะครับผม ความ ความเฉียงลึกลงไปนะครับผม ท่อตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สิบเมตรนะครับผมดูแล้วนะครับ น่าจะต่อหลายท่อนอยู่นะ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง สาม สี่สามสิบสองประมาณสิบสองสิบสามเมตรนะครับหรือไม่ก็สิบสี่เมตรนะครับท่อตัวนี้นะท่อดูดนะครับผมท่อส่ง ไอ้ท่อดูดท่อส่งก็ประมาณสี่นิ้วเหมือนกันนะครับท่อดูดก็สี่นิ้วนะครับผมก็ใช้ท่อสี่นิ้วเลยนะครับผม สูบนะครับผม ก็ส่วนมากจะใช้แบบนี้นะครับผม ผมอ่ามันอันนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสูบน้ำได้ปริมาณเยอะนะครับแล้วก็ใช้น้ำมัน อ่าดีเซลนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องดีเซลก็คือรถอีแต๊กไถนาเรานะครับ ก็ผมว่าแบบนี้ผมว่าน่าจะประหยัดนะครับผมประหยัดนะครับ ก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ชาวนานะครับเกษตรกรนะครับท่านใดนะครับ ยังไม่มีงบหรืออาจจะมีสูบอยู่แล้วนะครับอาจจะมีสูบอยู่แล้วอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้หรืออาจจะขนาดนี้หรืออยากได้ประมาณนี้นะครับสูบตัวนี้ก็ ก็ทำแบบนี้ได้นะครับผมก็สูบแบบนี้เลยเนี่ยท่อดูดก็ใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผมปกติเราจะเห็นท่อท่อท่อดูดจะเป็นท่อเขาเรียกอะไรท่อยางนะครับเป็นท่ออ่อนท่องวงช้างเนาะนะครับแต่ จุดนี้นะครับเขาใช้เป็นท่อ พี วี ซี ดูดขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นหัวกะโหลกปิดนะครับข้างล่างนะครับผม ก็สูบขึ้นมาครับเดี๋ยวไปดูปลายสายนะครับผมคุยกันนานแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูปลายสายปริมาณน้ำออกนะครับผม ก็จะมีอยู่ หลักๆเลยนะครับ ท่อท่อออกมานี่เป็นสี่สี่นิ้วนะครับผมท่อสีเลยนะ แต่ว่าเป็นท่อแบบบางนะครับผม เดินมานี่นะครับ นี่ ครับจะมีสามทางตัวนี้นะครับสามทางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูทางนู้นก่อนเขาปิดไว้หรือเปล่า ไปดูทางนี้ก่อนครับ ฝั่งนู้น ทางนี้น่าจะปิดไว้หรือเปล่าปลายสาย โอ้ ปลายสายตรงนี้ปิดไว้นะครับผมแต่ว่าไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ข้าวตอนนี้ออกรวงแล้วนะผม ข้าวออกรวงแล้วนะผม ก็สงกรานต์นี้น่าจะได้เกี่ยวนะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูอ่า ทุ่งนานะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตรงนี้มันจะเป็นสามทางนะครับผมเดี๋ยวดูนะ นี่มันเป็นสามทางนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี้ พาไปดูปลายสายนะครับ น้ำออกเยอะมากนะครับผมปริมาณน้ำได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ตรงที่น้ำออกนะครับผม ให้ดูนะครับผมนี่ มาดูตรงปากท่อนะครับผม นี่นะครับผม เป็นท่อสี่นิ้วนะครับผมท่อสี่นิ้ว ตัวนี้จะมีฝาปิดเปิดไว้นะครับ เอาไว้ถอด เป็นอ่า พี เอส สี่นิ้วนะครับผม พี วี ซี นะครับร้อย สิบสามจุดห้านะครับผม นี่นะครับผม น้ำปริมาณน้ำเยอะมากนะครับผมได้ หลายลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ นี่ดูแล้วนะครับ เป็นท่อสี่นิ้วเนาะ แล้วปริมาณน้ำไหลเต็มท่อออกมาเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม ข้าวก็สวยนะครับผมมีน้ำนะครับ ข้าวสวยนะครับ อ่ารอบๆอ่างตัวนี้นะครับ มีเครื่องสูบน้ำเกือบสิบเครื่องนะครับผมเกือบสิบเครื่องนะครับ ก็สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ยายมิวสิกล่ะ มิวสิก ไปไหนแล้ววะ นะครับ นี่นะครับผม สุดยอดเลยนะครับผม <coughs> ยายมิวสิกล่ะ มิว อ๋อมิวไปนู้นแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูเขาทำอะไรกินกันนะครับผมคุณหมอทำอะไรกินกันนะครับ วันนี้มากินข้าวอยู่ทุ่งนาครับบรรยากาศดีมากครับผม มีโดรนมานะครับผมมีโดรนมาอยู่แต่ว่าผมไม่กล้าเอาขึ้นครับกลัวทำตกบังคับยังไม่เก่งนะครับกลัวทำตกใส่น้ำนะครับ เมื่อวานตกอยู่ในป่าหาไม่เจอนะครับยายไปหาให้นะครับ นี่นะครับผม
พี่แพรพี่นนท์ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยไหม
วันนี้เรามากินข้าวอยู่นาครับ สวัสดีครับ
อย่าพร้อม
นี่สวัสดีวันนี้มีเตียคุณหมอนะครับผม
คนทาน้ำใช้
<laughs> โอ้
บีบไม่พร้อมเลยเนี่ย
บีบบ่ได้ <laughs> นะครับวันนี้เรามากินข้าวอยู่ทุ่งนานะครับผม มี ตัวแสบมาด้วยครับ
มาดูหน้ากันเนี่ย
เออ เดี๋ยวพ่อพาไปดูต้นข้าวครับตรงนี้นะ <coughs> ชีก็ใส่หน้ากากแต่ลูก นี่นะครับผมตรงนี้นะครับ
มันมีใครบ่
ยายเอามา
มันจะมี
ยายมาเก็บหอยนะครับตรงนี้
ไข่มัน
โอ้ฮอชลี่นะครับผม
มามาจะไปตาม
ตรงนี้ตรงนี้ยาวนู่นไปถึงอันท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ เขตน่าจะเป็นต้นยูคาหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผมโอ้ ข้าวสวยมากนะครับผมตั้งตั้งคันแล้วนะครับเป็นมานแล้วผมเดี๋ยวก็ถอกนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับอ่าอะไรที่สวยงามนะครับเขียวๆนะครับกับบรรยากาศ ออกจะร้อนนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มีลมเย็นพัดมาบ้างครับอยู่กลางทุ่งนานะครับ อยู่พิกัดนะครับบ้านฟ้าห่วนตำบลไร่ขีนะครับผมตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับอยากชมบรรยากาศแบบนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับผม ก็เอาไว้ทำเพื่อการเกษตรนะครับของชาวบ้านนะครับก็สูบเครื่อง เข้ามาเรียกว่าจะเป็นดงดงสูบน้ำเลยก็ว่าได้นะครับผมมีแต่เครื่องสูบน้ำเลยนะครับผม ก็มีแต่ท่อออกประมาณสี่นิ้วนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอนะครับ อ่า ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมคลิปนี้ขอ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมหนึ่ง Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ